แขวงหลวงน้ำทาเร่งส่งเสริมผู้ประกอบการและประชาชนในแขวงเลี้ยงโคกระบือเพื่อเป็นสินค้าส่งออกจีน เนื่องจากมีความต้องการเป็นจำนวนมากนะครับในประเทศจีนตอนนี้ ปัจจุบันทั่วแขวงมีฟาร์มวัวเกือบ สี่สิบ ฟาร์ม มีโคกระบือหลายหมื่นตัวแล้วครับ หัวหน้ากลุ่มเลี้ยงสัตว์แผนกกสิกรรมและป่าไม้แขวงหลวงน้ำทาเปิดเผยครับว่าแขวงหลวงน้ำทาให้ความสำคัญในการส่งเสริมหน่วยธุรกิจและประชาชนเลี้ยงโคกระบือ ซึ่งนอกจากสนองการบริโภคภายในแล้ว ยังส่งออกให้ประเทศเพื่อนบ้านได้ด้วย โดยเฉพาะในจีนนะครับ ตามที่รัฐบาลทั้งสองประเทศได้ลงนามร่วมกันในปี สองพันสิบเก้า เกี่ยวกับการส่งออกโคจากลาวไปจีน ปัจจุบันครับมี หก บริษัทที่เข้ามาลงทุนทำธุรกิจฟาร์มโคกระบือเพื่อส่งออกจีน นอกจากนี้ครับยังมีฟาร์มขนาดกลางและขนาดเล็กด้วยเนื่องจากเมืองสิงห์แขวงหลวงน้ำทาเป็นเมืองหนึ่งนะครับที่มีเงื่อนไขครบถ้วนมากกว่าเมืองอื่นๆครับ